ถ้าอยากให้สีมันงามนะครับ เอาซีอิ๊วดำใส่หน่อย สีมันจะออกเหลือง มันจะออกเหลืองหน่อย
เปิ้นว่าบ่ใส่แล้ว บ่ใส่แล้ว ใส่ทอดบ่ได้เนี่ย
ก็คือสีมันออกเหลืองๆ หน่อย
บ่ ไม่ใช่ฮีตเปิ้น
เหมือนข้าวผัดนี่กะ
จะแม่นข้าวผัดอันนี้
สักสองหยด
ไอ้นี่ ว่าอยู่ต้องบ่ฟังอ่ะ
เอ้ย คั้วแมงวะนี่ แมงจิกุ่งครับ แมงจิกุ่งครับ
กุ่งนั่น กุ่งโป้มันก็นั่น
จ๋า
ฮีต
เนาะ นี่ครับ มันลำตัวเนี้ยครับ นี่ ทอดกรอบๆ ปีกมันนี่ ปีกนี่เขาจะเอาไว้ทอดครับ อันนี้เขาจะขว้างตัวมันนะ
ขว้างว่าลูก
ขานี่ก็เหมือนกันครับ แตงคอครับ ขานี่เขาบอกว่าเขาได้ขว้างขานี่ นี่ครับ มันมีก้าง มันมีหนามนี่ นี่ขว้าง ปีกมัน
ขามันขว้างได้กับตั๋วมันขว้างอีหยัง
นี่ บอกว่าไง ก็ปีกมันก็ลำ
ไผบอกมึง ไผสอน
แล้วมันปีกมันนะกะ
ป้อสอนล่ะ
บอกออกอันปีกกันเนาะ ทอดด้วยกันเลยบอล
ว่าไปเลย ก็ทอดกับตั๋วมันกา เดี๋ยว เนี่ยว่า แล้วเอาปีกมันสูนนี่กูมันห่อ ตั๋วใส่กำ ใส่ปีกมันขว้าง
จะหากินง่ายๆ นะครับนี่ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง แม่นเนาะ
นี่ แมงนี่
แม่น
นี่จิ้งฮีด แล้วจิ้งกุ่งกับปีไหนได้กินครั้ง นี่จิ้งฮีดนี่ถ้าเขาเลี้ยงมีตลอดอะ
อ๋อ นี่
จิ้งฮีด จิ้งกุ่ง
ไปขุดมาแต่ว่านี่ครับ ไปขุดเองเลยไหมครับนี่
ล่ะ ไอ้ปี้มันมัน กูนี่มัน นี่เนาะ ขุด ซื้อนี่ 100 นะนี่
ขุดอีกอะ สาถ่ายคลิป ลูกบ่าวไปขุดมาอีกอะ
ขุดแหละ คร้านต๋าย
เออ ว่าอันเนี้ย
ไปขุดกับบุญอ่ะ ถ้าไอ้เคนไปขุดแมงนี่มาให้น่ะ ตั๋ว 5 บาทจะซื้อกินน่ะ
แต่อะ
เออ
มันไปซื้อกาดมาเนาะ ตั๋ว 2-3 บาท มาขายตั๋ว 5 บาทอีก กินกับไผนอน ไปเอาแต่เดี๋ยวไปเอามา ลูกมา
ขุดซื้อมันจิเหมือนกันเหรอ มาขุดแมงซื้อ หัวบอกหลายไอ้นี่
เดี๋ยวเราจะไปทอดนะครับ อันนี้นะครับ เราก็จะทำการทอดนะครับ กำนี้ นี่น้ำมันนี่ใส่หลายๆ ใส่หมดขวดไปเลยครับ
บ่ใส่หลายแหละ โอ้
ใส่หมดนี่กะ
พอแล้วกะ หลายลำนะ โอ้ เนาะ มันว่า น้ำมันฮ้อนๆ ก็เอาใส่เลย
ครับ อันนี้ครับ ไข่เต็มต๊องครับ ไข่เต็มต๊อง การทำอาหารเมนูนี้มันต้องพิถีพิถันนะครับ เฮาจะใส่พร้อมกันบ่ได้ เฮาจะทอดทีละตัวนะครับ รอตัวนี้สุกก่อน เฮาก็เอาขึ้น แล้วก็เอาตัวใหม่ลงไปทอด
กินน้ำได้จะได้กิน ว่าไปเลย เอาใส่ไปหมดแล้วนะ ตายเลย ยังไม่ได้ไปหาเรียน เออ นี่ก็ ใส่ให้มันเนี่ย เออ เป็นน่ะ พริกมันเนี่ยคนเดียวอย่างกูนี่ บ่ใส่เดียว บ่ใส่
เกลือ
บ่ใส่แหละ สุกมันคุกมันรู้มัน เกี่ยวจะเนี่ย เออ จักว่านี่ ยามเปิ้นเนี่ยแล้วเว้ย แม่ มา มา พอแล้ว เกี่ยว เอา คนไอ้ฟื้นนี่
ถ้าอยากให้สีมันงามนะครับ เอาซีอิ๊วดำใส่หน่อยสีมันจะออกเหลือง
เอา
มันจะออกเหลืองหน่อย
เปิ้นว่าบ่ใส่แล้ว บ่ใส่แล้ว ใส่ทอดบ่ได้เนี่ย
ก็คือสีมันออกเหลืองๆ หน่อย
บ่ มันจะฮีดเปิ้น
เหมือนข้าวผัดนี่กะ
จะแม่นข้าวผัดอันนี้
สักสองหยด
อ้า ไอ้นี่ ว่าอยู่ต้องบ่ฟังอ่ะ โดนตั้งแต่เจ๊าเนาะ หลายวันแล้วนี่ บ่โดนเนี่ย มันจะกำนี่ก็ เฮ้ย เดี๋ยวซีอิ๊วดำมาใส่ทอดแมงกู
สีมันจะงามหน่อยกะ
บ่ สุดขนาดมึงน่ะ เนี่ยว่า สอนเฮาเนี่ย เอ๊ะ น่ะ ปิ๊กมันใหญ่อะ ทอดแมงอย่าทอดกำตั๋ว เข้าก็ยาก ยังได้หาเรียน
จะได้เข้าถึงเนื้อกะ เวลาทอดกำตั๋วมันจะได้กรอบหมดกัน
เดี๋ยวหีบไหนมา
เรียบร้อยครับ กรอบเคี้ยวแตกพวกนั้นนี่นะ ฝีมือผมเองครับ วันนี้ หอมสุย เออ อยากมาอยู่ไกลเฮ้ย ดอก กลิ่นโคตรหอมครับ
ที่หีดไข่มันซ้ำนะนี่ ไข่เต็มต้องเต็มต้องนี่
เหมาะอะ มันมีตัวอี้แน่นี่ ตี้เหลือไปในหมดนี่
ไว้ตำน้ำพริกกานั่น
โอ้ย น้ำพริกหม้อ
เออ ตำน้ำพริกกับหน่อหม้อจะตายนี่
เสียดายจิกกุ่งเฮ้ย เอาไปตำน้ำพริกหม้อ รสดีใส่เหรอ
ใส่กาเด้อ เอารสดีก็ใส่หน่อย